กับคุณแม่ตอน FC นะครับ
เดี๋ยวหันมาทางนี้ดีกว่าจะได้สวยๆ
FC
วันนี้นะสวยทั้งคู่นะคะ
นี่ สวัสดีครับคุณแม่
จะไปขอพรพญาเต่างอยอีกวันนี้นะจ๊ะ
ค่ะ จะไปขอพรพญาเต่างอยค่ะ
อ๋อคุณแม่มากับใครครับ
มาสองคน
มาสองคนนะ
จ้า
แฟนคลับลุงพลหรือเปล่าครับ
มาหาลุงพลด้วย
เจอยัง
ยังเพิ่งมาถึงเนี่ย
เคยเจอยังอ่ะ
เคยแล้ว4-5 ครั้งแรกมา
เคยกอดได้ยัง
ก่อนแล้วยังไม่ได้นอนด้วยยังไม่ได้นอน
กอดแล้วเป็นไงบ้างตอนกอด
ยังแต่
ด้วย
ตอนกอดเป็นไงบ้างรู้สึกไง
วันนี้ จะขอมาแก่เลย
ถ้าก่อนจะมีความสุขมากที่สุดในโลก
เดี๋ยว
สำหรับตอนนี้ครับบรรจุเพลงอยู่นะครับใจเย็นๆนะครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศบ้างไหมครับแฟนคลับลุงพลที่อยู่ต่างประเทศฝากหน่อย
สำหรับโทรศัพท์
ฝากอะไร
ฝากถึงแฟนคลับลุงพลที่อยู่ต่าง
เครื่องไกเดอร์นะครับ
อ๋อฝากถึง
ประเทศ
สำหรับผู้ใหญ่ก็เอาไปให้แล้วแต่เมื่อกี้นี้ก็มันไม่ขึ้นนะครับขึ้นนิดเดียว
แฟนคลับลุงพลที่อยู่เมืองนอกเหรอ ลุงพลน่ะหล่อรูปหล่อ นิสัยดีติดดิน ไม่หยิ่ง ทำตัวยังไงก็อย่างนั้นเลย
ครับผม
เออ
ถ้าได้ลุงพลเป็นแฟนเอาไหม
เอา
สำหรับผู้ขายนะครับเบาหน่อยครับเบาหน่อย
ใครจะไม่เอาลุงพลหล่อๆตากล้องก็หล่อด้วย
ไวกระดอนว่าโอ้ย
เอาแต่ก็รอได้โอ้ยขอบคุณ
ตากล้องก็หล่อ
ไปเจอ
ครับ
มากันเอา
ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณบ๊ายบาย